สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับเมื่อนี้บ่าวแอมเราทงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหัวหน้าผีครับ เอฟ ซี เป็นไผบ่ได้ครับพ่อหญิงสุดหล่อครับขายหน้าซื้อโลดครับงวดนี้ครับ เอฟ ซี เนาะขายหน้าซื้อจ้าจ้าจังๆบ่ผิดหวังครับโอ้ยเข้าจ้าจ้าครับ เอฟ ซี สวัสดีครับพ่อหญิง
อ๋อสวัสดีครับ
ตัวไหนก่อนครับงวดที่ผ่านมา
หกห้า
หกห้าเอามาพี่ครับเอามาพี่
กับโก้ห้อง
เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับกับกูห้องบอกหกห้าครับ เอฟ ซี บ่ต้องกลับครับขายหน้าซื้อโลดว่าซั่นกับกูนี่ว่า
แม่น
เนาะครับเนาะ
อืม
โอ้ครับแน่นอนแฮงมามื้อนี้มาตามด่วนครับฝันมื้อคืนนี่อีกแล้วว่าซั่นครับฝันมื้อคืนนี่ครับฝันเห็นผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าหัวงอกเลยครับเป็นผู้หญิงผู้เฒ่าหัวงอกครับหาบกระตามาบอกเลขครับ เอฟ ซี มากับลูกสาวลูกสาวนี่ก็ขาวหุ่นดีขาวสวยครับ เอฟ ซี หุ่นดีน่ารักเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
น่ารักเลยบ่ครับ
น่ารักเก๋า
ขาวหุ่นดีว่าซั่นโอ
แม่น้
ยแนวมาบอกเลขพ่อหญิงนี่ล่ะครับ เอฟ ซี เพราะว่าพ่อหญิงนี่เพิ่นก็คนโสดมักจะฝันเห็นแต่ผู้แสผู้สาวมามักมาชอบเนาะครับเนาะเด็ดๆครับงวดนี้เด็ดๆผีผู้เฒ่ามาบอกสองตัวหรือสามตัวครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับต้องไปรับชมกับพ่อหญิงกันครับมาแล้วครับ เอฟ ซี สวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะพ่อยัง
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
พ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อหญิงสุดหล่อหัวหน้าผีครับ เอฟ ซี ขายหน้าซื้อโลดว่าสั่นพูนเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งคักๆนี่คือคือเป็นแบบนี้ล่ะบาดนี้คือเป็นคือเป็นแบบนี้ล่ะพ่อหญิงคือคือใส่เสื้อท่าทางแต่บาดนี้
เสีย
สิไปประชุมทางไหนนี่ครับนี่พ่อหญิง
มื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เสียไหมตัดมาใหม่
โอ้ตัดมาใหม่วะครับนี่
โอ้
แม่นแม่น
โอ้เหลื่อมงามคักเนาะครับเนาะ
อ่าจึงกึงคักขนาดแท้บาดนี้เบิ่งขยายให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเออถูกข้อเสื้อนี่ข้อจีนอย่างดีตัวนี้
ว่า ว่าสิไปธุระนะก็เลยแต่งตัวลงมา
สิไปประชุมอิหยังล่ะครับพ่อหยัง
ไปประชุมอันนั้นประชุมสหกรณ์
ซุ่มสหกรณ์บ่โอ้นักการเมืองใหญ่ตัวนี่บ่ธรรมดาตัวพุ่นน่ะส่งแล้วก็เรียมกักซากคือเก่าล่ะครับ
แม่น
เอฟ ซี
อืม
เนาะเอ้างวดที่ผ่านมาตัวเลขครับตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน <coughs> ขอโทษขออภัยครับ
งวดที่ผ่านมาหกห้าเนาะค่ะเนาะ
อืม
กับโก้ห้องบอกหกห้าหกห้า
มันถูกทั้งล่างทั้งบนของพ่อหญิงนี่ครับ เอฟ ซี อันนี้เลขเก้านี่ครับเลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกนี่ตัดเลนนี่
ค่ะ
ครับ
อืม
เก้าสามเป็นหกสามก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับเก้าหกเก้ากับเลขหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะครับ
อืม
แม่นครับ
เนาะ
อืม
ตัดเลนครับแต่หกห้านี่มาตรงล่ะครับหกห้าห้าหกเนาะครับพ่อหญิงสุดหล่อ
ครับ
ทรงผมเลาก็ใส่เยลเพิ่นอย่างดีเพิ่นเอ้ยเรา
ทรงบ่ตกเนาะครับเนาะทรงผมนี่
เงาเหลื่อมเพิ่นแล้ว เอาครับเข้าเรื่องราว
ชายโสดชายโสด
เข้าเรื่องราวกันไปเลยครับทักทายพอหอมปากหอมคอพอให้ เอฟ ซี หายคิดฮอดแล้วก็ต้องฝันดีๆเด็ดๆว่าซั่นแนวใดครับเว้าเรื่องราวสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าผีผู้เฒ่ามาหา
ผีผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่ามาหา
โอ้ครับ
เพิ่นหาบอันนั้นข้าวโพดมาหาข้าวเพิ่นว่า
โอ้
อือจักเพิ่นมาแต่ทางใดล่ะบ่ทันได้สอซ้ำดอก
ครับ
เออหาบข้าวโพดมาหาข้าวเพิ่นว่าบ่มี
มาแลกข้าวบ่ครับพ่อใหญ่
หาบข้าวโพดมาแลกข้าว
โอ
ค้รับ
ครับ
เอาข้าวโพดมาแลกข้าว
ครับผม
เพิ่นมากับลูกสาวเพิ่น
ครับ
เออลูกสาวเพิ่นก็งามว่าซั่นมาตั้งท่าอยู่พุ่นน่ะกกกกกไม้นะนั่งท่าแม่เพิ่น
โอ
ให้แม่มาหา
้ ครับ
มาหาพ่อหญิงล่ะมาเอิ้นหานะเพิ่นก็ย่างอ้อมอ้อมอยู่หั่นล่ะย่างอ้อมหาอยู่ในเรือนนะ
อืม
มาเอิ้นหาพ่อหญิงพ่อหญิงอยู่บ่เพิ่นห้วยมันคือหูสูเนาะพ่อหญิงอยู่บ่เพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยอยู่พี่ว่าในความฝันนะ
ครับ
อยู่พี่อยู่พี่ว่าอยู่ในตารางเรือนพี่ว่า
ครับ
กำลังว่าสินึ่งข้าวอยู่ว่าซั่นนะ
อืม
ในความฝัน
หนึ่งเขา
สินึ่งข้าวอยู่ว่าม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 าเข้ามาเลยว่าเอิ้นเพิ่นเข้ามานะ
ครับผม
เพิ่นก็เข้ามาหาอ้าพอดีล่ะมากินข้าวนำกันว่าสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินว่านะทางว่าเออก็เลยมามาว่าสิแต่งพาข้าวพาน้ำให้กินว่า
ครับผม อืม
เออเพิ่นก็มากับลูกเพิ่นนะเพิ่นก็เอิ้นลูกเพิ่นมา
ครับ ครับผม
เอิ้นลูกเข้ามาหามาพี่มาพี่มาหาพ่อหญิงเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นลูกสาวเพิ่นนะ
อือๆๆๆ
อืมลูกสาวเพิ่นก็เข้ามาหามาเพิ่นก็มาย่อมือใส่นะลูกสาวเพิ่น
โอ้หวัดดี
มา
หวัดดีพ่อใหญ่
เออมาหวัดดีนะเออ
ครับ
ครับ
ให้โชคให้หมานอันนั้นนั่นว่าหาข้าวให้ได้ร่ำให้รวยว่าซั่นดอก
ครับ
บัดนั้นเฒ่าแม่เพิ่นก็เขียนเลขให้บัด
ครับ
เพิ่นมาหาข้าวนำเพิ่นได้ข้าวนำล่ะ
อืม
ได้ข้าวเอาข้าวโพดนำเพิ่นหลายเติบแล้วเอาเป็นกะตาเพิ่นเถาะ
โอ้ครับ
ก็ให้ข้าวเพิ่นหาบหนึ่งเดะ
หาบหนึ่งเลย
เออให้หาเต็มหาบเลยเพิ่นบ่ได้ไปหาบ่อนใหม่นะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เขียนเลขให้พร้อม
ครับผม
เก้าห้าตัวเดียวเลย
เก้าห้าตัวเดียวแผลเดียวเลย
เก้าห้า แผลเดียวเลย
อืม
ซื้อเอางวดนี้ว่าขายนาซื้อเอาเลยเพิ่น
แน่มาอีกแล้วบาดนี้
เออเพิ่นให้ขายนาซื้อได้งวดนี้
ขายหน้าทุ่มเลย
แม่น
ขายนาคือเก่า
โอ้
เออขายนาคือเก่า
เอ้า ครับ
สิสิแสดงว่าสิเป็นผู้เฒ่าใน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 จุ่มเดียวกันกับ
แม่นแม่น
ผีต่างๆแล้วซั่น
แม่นแม่นอาจสิแม่นอยู่
แม่นอยู่เนาะ ผีแม่หม้ายผีแม่ร้างแหล้ว
อืม ครับ
แม่นแม่น
อืมเก้าห้าเก้าห้าแผลเดียว
แผลเดียวเลย
โอ้
อืมหัวงอกจนพูนเดะผมยาว
ผมงอก ผมยาวเลย
เออผมยาวลากคะนอง
อืม
อืมแต่ว่าลูกสาวเลางามขนาดบัด
ครับ
อืมลูกสาวเลางามขนาด
อืม
อืม
ครับ
ตอนสิกลับเมือบัดลูกสาวเพิ่นมาเต้นกอดทางนี้
แน่
มากอดมาหอมนะ
โอ้
อืม
คน ล หล่อนี่แหล้วล่ะ
เออมันย่อมือใส่เพิ่นก็มาเต้นกอดหอมแก้มหอมหยังโอ๊ย
อืม โอ
กอดเพิ่น
้ สิเมือก่อนเด้อสิว่าเนาะ
เออ
หอมแหน่ว่าซั้นพ่อใหญ่สุดหล่อสิว่าเดะเนาะ
เออเพิ่นก็เต้นกอดหอมแก้มหอมหยังล่ะซุอย่างซุแนวล่ะ
อืม นั่นล่ะนั่นล่ะครับ นั่นล่ะ
เออ
คนเสน่ห์แรง
เพิ่นก็เบิกมือบ๊ายบายพร้อมบัดเมือ
โอ้ โบกมือบ๊ายบายอีก
เออ แม่น
อืม
อาขอให้โชคดีว่าทางนี้ก็บอกว่าโชคดีโชคดีว่า
อ้าว โชคดี
แม่น
ครับผม
อืมขายนาซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าเพิ่นย้ำมาอีกเดะ
ย้ำย้ำอีก
ย้ำอีกว่าสิเมือเฒ่า
<chuckles> โอ้ย เฒ่านี่สำคัญเนาะ
เออ <chuckles>
เฒ่านี่
เฒ่าแม่เพิ่นน่ะ
เออ
อย่าหลงเดะเพิ่นว่าขายนาซื้อเลยเพิ่นน่ะ
ตัวใดเกาะเดี๋ยวนี้ครับพ่อหยัง
เก้าห้า
เก้าห้า
แม่น
แผเดียว
แผลเดียวเลย
งวดที่ผ่านมา หกห้า หรือว่ากับ
แม่น
หกสาม เนาะ
แม่น
ดวงกำลังมา
เข้าเต็มๆแล้วงวดมื้อหนึ่งอะ
ดวงกำลังมาราศีกำลังจับ
อืม
รับโชคจับเงินล้านพ่อหยัง
แม่น
ครับผม ขายนาทุ่มโลด
ทุ่มเลยเพิ่นว่า
อืม ครับ
อืม
แต่งตัวเข้าไปเลาก็บ่ธรรมดาไดพ่อหยังนี่
อืม
ระดับท่าน ผอ. พู้นเดะเลา
อืม
บ่ธรรมดาตั่วนี่ ผู้สาวนี่เป็นจั่งใดครับ ความเคลื่อนไหวของผู้แสผู้สาว พ่อหยัง
ก็บ่ทันมีมาเด้อ
มี โทรมาหาอยู่บ่ ยังโสดคือเก่า
บ่บ่บ่ทันมี
ยังครองโสดนี่ล่ะครับ
แม่น
ดีแล้ว อืม
อืม
สุดยอดล่ะครับเอฟ
อืม
ซี อ้าว ไผสิถามหยังบ่าวแต้ม ทองมีสามดาว
บ่มีหยังล่ะค่ะ
เก้าห้า ว่างหั้น ว่างหั้น หกห้า
หกห้า
อาจสิมาเก้าห้า
กับโก้บ่ทันมาอีกบ่คะพ่อหยัง
อืม
บ่บ่บ่ทันมาเลย
อ้าว กับโก้
โก้ฮ้องบอก
มีแต่
กับโก้นี่ กับโก้นี่
ผีผีล่ะมาบอกผีผู้เฒ่าล่ะมาบอก
อืม
ค่ะ
เก้าห้าตัวเดียว
อืม
งวดนี้ล่ะงวดสิบหกอิหยังกันยาหรือหยังเกาะ
วันที่ หนึ่งกันยายน
ที่หนึ่งที่หนึ่งกันยา
หนึ่งหนึ่งกันยา
หนึ่งกันยายน พ.ศ.
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ครับ เอฟ ซี บ่ต้องกลับยากครับ เพราะว่า
บ่
เลขเก้านี่ หกห้าห้าหก มันออกไปแล้ว
บอกแล้ว
ตอนนี้ใส่ เก้าห้า กับ ห้าเก้า อย่างเดียวเลย
แม่น
เค็งๆเลย
อา
ให้จ๊ะๆแล้ว ครับ กดไลค์กดแชร์เนาะ เอาบาดนี้มาทางพี่เบิ่งหันมาเบิ่งครับพ่อหยัง สิไปประชุมเรื่องใดบาดนี้ถามการเมืองกับพ่อหยังแหน่จักหน่อย การบ้านก็ไปประชุมนี่ล่ะเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม ไปตาม เอาปุ๋ยเอาหยังมาหว่านใส่ข้าวนี่ล่ะบ่ครับ
แม่น
ครับผม อ้าว
อืม
ข้าวเราก็งามครับ เอฟ ซี ขายข้าวซื้อโลดว่าซั่น ขายนาทุ่มโลด มั่นใจ คักขนาด มีหยังอีกครับพ่อหยัง
ก็บ่มีหยังเคลื่อนไหวดีแล้วก็มีเท่า
เอาอวยพรให้ เอฟ ซี แหน่บ่ต้องถือครับ เอา
อวยพรให้โชคให้หมานซื้อเอางวดนี้งวดงวดผ่านมาก็เข้าจังๆเข้าทั้งล่างทั้งบน
ทั้งล่างทั้งบน ครับผม
อืม
ขอบคุณครับพ่อเหยิงครับ
อาครับสวัสดีครับ
เอาปากกามาเลยครับ เอฟ ซี ปากกามาจดไว้จ้าจะให้อีกแล้วจ้าจะว่าซั่นประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับคุณพ่อหญิงหัวหน้าผีครับ เอฟ ซี เก้าห้าเก้าห้ามื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ